I'm about to blow, oh, oh, I ain't dumb. They try to take my floor.
ผลการเรียนมึงได้เท่าไหร่
ก็ผ่านอะเรียนผ่านอยู่
ผ่านมึงเนี่ยมันเท่าไหร่ บอกว่าผ่านไงพ่อ ห้องมึงมีกี่คน31ครับพ่อ อันดับมึงอยู่ที่เท่าไหร่30ครับพ่อ โอ้ยเหี้ยมึงแม่งโคตรควายเลยกูงี้กูชักว่าวลงโถตั้งแต่ตอน
ที่แต่
เป็นหนุ่มก็ดีแล้ว มึงกวนส้นตีนกูเหรอ แล้วเป็นคุยอะไรอะครับ มึงพลังมากหรือเปล่า กูถามมึงแค่นี้ แล้วผมขอโทษจากใจจริงได้ไหมล่ะครับ กูรักมึงไง แต่ยิงผมเนี่ยรัก
ผมมาจากไหน ต้องให้พอมาทำแค่ไหนแค่เหนียวเขาไว้แค่นั้นก็พอโอ้ยพอว่าหัวเราสุดท้ายแล้วผมก็เต็มแล้วพอ